บอกหวยก่อน วันนี้หวยออกอะไร หวยออกอะไร บอกก่อนเร็ว บอกกันเร็ว หวยออกอะไร
โอ้ย บ่ได้เว้าเรื่องหวยเด้นี่ บ่ติ
ไหนลองตรวจหันหลังให้เลย ครับ มื้อนี้บ่าวหน่องอยู่วัดไอ้ไข่บ้านหนองยางครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องสิมาขอโชคกับไอ้ไข่เนาะ งวดวันที่ 1 สิงหา 65 ครับผม ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ให้รับโชคไปนำกันสุผู้สุคนนะครับ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา ให้ได้จับเงินหมื่น ให้ได้จับเงินแสน เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำ บ่าวหน่องกะเป็นคนหาแนวทางนะครับเนาะ กะเอาไว้ถ้าพิจารณาเบิ่งเนาะครับ หรือสิเอาไว้ถ้าเปรียบเทียบกับคลิปอื่นๆ ก็ได้เนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่าวหน่องก็สิจับไข่ แล้วกะเสี่ยงเซียมซีครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเบิ่งครับว่างวดนี้ไอ้ไข่สิให้ตัวใดนะครับเนาะ จั่งใดกะลองมาเบิ่งลองมาฟังกันครับผม สาธุ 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 งวดวันที่ 1 สิงหา 65 ครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีครับ เดี๋ยวไปลุ้นโชคนำกันครับผม
ล้วง ล้วง ล้วง
ไหนได้เลขอะไร กี่ลูก สองลูกเลย
94
ฮะ 64 64 อีก 64 จับให้ถืกเบิ่ง เออ เอาเบิ่งนั่นสา อีกสองลูกนะ ไหน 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 ดูก่อน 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 เลขอะไร ดูก่อนเลขอะไร ดูก่อนเลขอะไร
ไหนเลขอะไร
ไหน ในมือ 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 ในมือหนูน่ะเลขอะไร เออ น่ะ หลานว่าเหรอ
15
ฮะ
15
64 กับหยัง
15
1 1 1
โอ้ 5 หนึ่ง นี่อะไร
เลขอะไรลูก หนึ่งอะไร
นี่อะไร
15
15 โอ้ ออกไหม ออกไหม
ออก
ออกไหม นี่มันจะโดนแหลมๆ นี่ลูก
นี่ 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 แหลมๆ มันจะทิ่มตานี่
ไข่ดีกว่า ไปไหว้ไข่
นี่มันจะทิ่มตาเอา เหมือนเลย เหมือนไอ้ไข่น้อยเลย เอ้ย เหมือนไอ้ไข่น้อยเลย
เจ้าเลขไม่เบาเลยนี่
เพิ่นจับเลขให้แล้วเด้อ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ วังหัน 64 กับ 15 64 กับ 15 หลานน้อยมาจับวังหันครับ สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้บ่าวหน่องอยู่วัดไอ้ไข่ วัดบ้านหนองยางครับ มื้อนี้บ่าวหน่องสิมาขอโชคกับไอ้ไข่ งวดวันที่ 1 สิงหา 65 ครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องก็สิ ตอนแรกว่าสิจุดธูป บ่าวหน่องก็ว่าสิบ่จุดเนาะครับเนาะ ก็จะจับลูก จับไข่ แล้วก็เสี่ยงเซียมซีนะครับเนาะ ตามกันต่อครับผม จั่งใดกะผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ให้รับโชคไปนำกันสู่ผู้สู่คนครับผม เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำ บ่าวหน่องก็หาแนวทางมาฝากเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับผม เดี๋ยวไปไหว้ไอ้ไข่นำกัน แล้วก็มาลุ้นโชคนำกันครับว่ามื้อนี้ไอ้ไข่สิให้ตัวใดเนาะ งวดวันที่ 1 สิงหา 65 ครับ ตามกันต่อครับ จั่งใดก็ขอให้โชคดีทุกคนครับที่เข้ามาเบิ่ง ไอ้ไข่ มื้อนี้บ่าวหน่องสิเสี่ยงเซียมซีสองเทื่อ ขอให้ไอ้ไข่มอบโชคให้สู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่ง ขอให้มาสองตัวบน หรือสองตัวล่างก็ได้เด้อ ไอ้ไข่เด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งรับโชคไปนำกัน หมายแรกครับ 37 ครับ 37 ไอ้ไข่วัดบ้านหนองยางครับ 37 ครับ เห็นชัดปะ 37 ครับ เดี๋ยวมาลุ้นหมายที่สองครับผม ขอให้มาตรงๆ เด้อไอ้ไข่เด้อ หมายที่สอง <laughs> เลขดังอีกแล้วครับผม ดังอีกแล้วครับ 82 ครับ 82 ครับ เลขคือกันเลยครับกับทะเบียนรถของอ้ายเพิ่นที่เพิ่นรถชน 82 ครับ 37 หรือ 31 82 28 ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นเลขจับไข่อีกเทื่อหนึ่งครับผม ว่าสิเป็นตัวใดเนาะ สาธุ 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 สิจับไข่สามเทื่อ อันนี้ขอเป็นเลขบน สามตัวตรง สามตัวท้ายเลย ลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 สิงหา 65 ขอให้ไอ้ไข่ดลบันดาลโชคลาภให้สู่ผู้สู่คน ที่เขามาเบิ่ง ผู้ใดศรัทธาให้เขาได้รับโชคไปนำกันเด้อ สาธุ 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 ตรงๆ เลยเด้อไอ้ไข่ ครับผม หมายเลข 2 ครับ หมายเลข 2 จัดเนาะ หมายเลข หมายเลข 2 อีกแล้วครับ 22 นะครับ 22 ครับ สามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 1 สิงหา 65 มาในลูกปิงปองนี่เด้อ ลูกไข่นี่เด้อ สาธุ สาธุ หมายเลข 9 ครับ 229 หรือ 226 ก็ได้ครับผม นี่ครับ ขอให้ได้รับโชคกันสู่ผู้สู่คนเด้อ ทั้งเลขจับไข่แล้วก็เลขเสี่ยงเซียมซี สาธุ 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 เด้อ ไอ้ไข่ ขอให้งวดนี้มาจังๆ มาตรงๆ เลยเด้อ ไอ้ไข่เอ้ย ให้โชคให้แน่เด้อ งวดนี้เด้อ ให้ได้จับเงินหมื่น ให้ได้จับเงินแสน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้ได้รับโชคไปนำกันสู่ผู้สู่คนเด้อ เด้อ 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 รับโชคไปนำกัน รับโชคไปนำกัน รับโชคไปนำกันเด้อ
เงินละหล่น เงินละหล่น
รับโชคไปนำกันเด้อไอ้ไข่เด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งให้โชคดีโชคดีโชคหมานโชคหมานเฮ็ดหยังกะให้เจริญรุ่งเรือง ผู้ใดเฮ็ดการเฮ็ดงานกะ ให้ได้เลื่อนขั้นเด้อผู้ใดค้าขายกะให้ค้าขายดีๆ มีกำไรหลายๆให้มีเงินใช้ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเด้อไอ้ไข่สาธุสาธุ กะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ งวดวันที่1 สิงหา65ไอ้ไข่วัดบ้านหนองยางครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม สวัสดีครับ